ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สามสิบนะครับเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่ะทีนี้ก็เป็นการเจอกันครั้งที่ห้าแล้วเนาะอ่ะในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสดาศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกกันไปนะฮะ โดยครั้งนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของพุทธสาวก พุทธสาวิกานะครับโดยจะเข้ามาสู่ ศาสนาพุทธและอ่า เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมกับทุกครั้งครับนี่ก็จะเป็นลิงก์ใบความรู้นะฮะ ลิงก์ใบความรู้ที่ห้าเรื่องพุทธสาวกพุทธสาวิกาครับนักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้ในใต้คลิป YouTube นี้นะฮะครูก็จะทิ้งไว้ให้เหมือน ในทุกๆคลิปนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า อ่ะยังยังก่อนขอโทษนักเรียนด้วยอ่ะเรามาดูรูปร่างหน้าตาของใบความรู้ก่อนนะฮะ นี่ก็เป็นใบความรู้ที่ห้านะฮะเรื่องอ่าพุทธสาวกพุทธสาวิกานะฮะนี่ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับพุทธสาวกพุทธสาวิกามีความหมายว่าอย่างไร พุทธสาวกตัวอย่างเรื่องของพระราธะนะฮะผู้ว่านอนสอนง่าย ตรงนี้ข้างล่างฝั่งนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code ด้วยให้สามารถนักเรียนที่จะ เข้าไปสแกนนะครับโดย เป็น คิว อาร์ Code ของคลิปวิดีโอนะฮะสแกนเข้าไปก็ จะลิงก์ไปสู่ YouTube นะฮะเป็นคลิปวิดีโอเรื่องราวของพระราธะนะฮะ อ่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า พุทธสาวกพุทธสาวิกาหมายถึงอะไรนักเรียนทราบหรือไม่ฮะ พุทธสาวกพุทธสาวิกาเนี่ย ก็คือ ผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้านะฮะ ผู้ฟังและปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโดยเพศชายเนี่ยจะเรียกว่าพุทธสาวกนะครับก็ได้แก่พระภิกษุสงฆ์และอุบาสก อุบาสกนี่คือใครอุบาสกนี่ก็อย่างเช่นพวกเรานะฮะพวกเราเป็นเพศชาย ที่นับถือศาสนาพุทธเราก็จะเป็นอุบาสกนะฮะ ส่วนเพศหญิงก็จะเรียกว่า พุทธสาวิกานะฮะพุทธสาวิกาก็ได้แก่ภิกษุณี แม่ชีหรือ อุบาสิกาเป็นต้นนะฮะอุบาสิกาก็คือเพศหญิง ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ วันนี้ครูไม่ได้บรรยายเองนะครับ ในเรื่องของ พระราธเถระ พระราธเถระนี่คือใครฮะพระราธเถระนี่ท่านเป็น พุทธสาวก ตัวอย่างนะฮะโดยครูจะให้นักเรียนนะครับไป ฟังเปิดฟังใน YouTube นะครับไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพระราธเถระนะครับ ใน YouTube ให้นักเรียนพิมพ์เข้าไปว่า เข้าไปใน YouTube ก่อนนะครับให้นักเรียนพิมพ์เข้าไปว่าพระราธเถระ เอตทัคคะ ในทางผู้ว่าง่ายนะครับ นักเรียนก็จะ เจอคลิปวิดีโอนี้นักเรียนก็เข้าไปดูเข้าไปฟังหรือไม่งั้นก็ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เพราะครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะใต้คลิปนี้ก็ได้ โดยคำสั่งมีอยู่ว่า ให้นักเรียนนะครับ เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของพระราธเถระ แล้ว พอฟังเสร็จนะครับอ่าพอฟังเสร็จแล้ว มาทำใบงานที่ห้านะครับ เรื่องพุทธสาวกพุทธสาวิกาครับคำชี้แจงดังนี้ นักเรียนจงตอบคำถามต่อไปนี้พร้อมสรุป ประวัติของพระราธะนะครับ โดยคำถามข้อแรกถามว่า พุทธสาวกพุทธสาวิกา มีความหมายว่าอย่างไร พุทธสาวกพุทธสาวิกามีความหมายว่าอย่างไรนะฮะ ข้อที่สองถามว่า ให้นักเรียนนะฮะ เสนอแนวทางการนำข้อคิดที่ได้จากการศึกษาประวัติ ของพระราธะ ไปปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน ลงในแผนภาพเนี่ย แผนภาพสี่เหลี่ยมเนี่ยที่ผมสร้างให้นะฮะ เนี่ยอย่างแรกก็คือคุณธรรมของพระราธะพระราธะท่านมีคุณธรรมในข้อใด ในเรื่องอะไรนักเรียนก็เขียนลงไปนะครับจากการที่ได้ศึกษาไปศึกษาคลิปวิดีโอที่ครูให้นักเรียนไปศึกษา ต่อมาก็คือแนวทางการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมของพระราธะ พระราธะอ่ะ นักเรียนมีสามารถที่จะนำแนวทางการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมของ พระราธะไปปฏิบัติอย่างไร และต่อมาข้างล่างเนี่ยฮะ การปฏิบัติตน ดังกล่าวก่อให้เกิดผลอย่างไร ก็คือการปฏิบัติตนเนี่ยตาม คุณธรรมของพระราธะเนี่ย ทำให้เกิดผลอย่างไร การปฏิบัติตนของนักเรียนเนี่ยถ้าปฏิบัติตนตามคุณธรรมของพระราธะเนี่ย จะเกิดสิ่งใดขึ้นจะเกิดผลอย่างไรขึ้นนะครับ อ่าข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามถามว่าให้นักเรียนสรุปประวัติพระราธะพอสังเขปนะฮะก็คือให้นักเรียนเขียนสรุปประวัติของพระราธะนะฮะ ให้สามารถจับใจความได้ นะฮะสรุปมาโดยย่อสรุปมาให้เข้าใจนะครับ งานเราก็มีเพียงเท่านี้ ไม่ยากเลยไม่ยากไม่ยากเลยใช่ไหม นักเรียนก็คงจะทำกันได้ครูเชื่อว่านักเรียนของครูเก่งกันทุกคนนะฮะคงจะสามารถทำกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ลิงก์ใบงานที่ห้านะครับ โดยนักเรียนก็บางคนอาจจะได้แล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือใครที่สามารถ ดาวน์โหลด แล้วปริ้นออกมาทำได้ก็ทำในใบงาน หรือใครที่ได้ไปแล้วก็ทำในใบงาน หากใครที่ยังไม่ได้ หรือ ไม่สามารถดาวน์โหลดออกมาปริ้นได้ ก็ให้เขียนในสมุดได้เหมือนเดิมนะฮะ ในสมุดเรียนวิชาสังคมศึกษาเนี่ย เหมือนเดิม นักเรียนเขียนใบงานที่ห้าเนี่ย เดี๋ยวเปิดเทอมมาเดี๋ยวครูก็ตรวจให้นะฮะ โอเค วันนี้ก็ มีคำสั่ง มีการสอนเพียงแค่นี้ฮะ อ่ะ ก็ เหมือนทุกครั้งครับ ขอให้มีความสุขกับการเรียนการสอน ออนไลน์กันทุกๆคนครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ